เมื่อเราพูดถึงความตาย หลายคนอาจหลีกเลี่ยงไม่อยากเอ่ย ไม่อยากคิด เพราะเพียงได้ยินคำคำนี้ ก็เหมือนมีเงามืดปกคลุมหัวใจ แต่ไม่ว่าเราจะปฏิเสธหรือไม่ ความตายก็ยังเป็นสิ่งที่ตามติดเราอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ความตายไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนมีเส้นทางเดียวกัน คือการเดินทางไปสู่ความตายในสักวันหนึ่ง คำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่าเราจะตายหรือไม่ แต่คือเราจะเตรียมใจอย่างไรให้พร้อมรับวันนั้น หลายคนอาจคิดว่า ความตายคือการดับสูญ ทุกสิ่งสิ้นสุดลงพร้อมกับการหยุดเต้นของหัวใจ แต่พระพุทธศาสนาสอนว่า แท้จริงแล้ว ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่าน จากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง คล้ายการเปลี่ยนบ้านใหม่ เมื่อร่างกายนี้หมดอายุขัย ไม่อาจดำรงอยู่ต่อไปได้ จิตวิญญาณก็จำต้องละทิ้งกายเก่า แล้วออกเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ สิ่งที่จะกำหนดเส้นทางใหม่นั้น ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่อำนาจใดๆ แต่คือจิตสุดท้าย ร่วมกับกรรมที่เราได้สั่งสมมาตลอดชีวิต ลองนึกภาพว่า หากชีวิตคือการเดินทางยาวไกล กรรมที่เราทำก็คือเสบียงที่เราเก็บสะสมไว้ระหว่างทาง ส่วนจิตสุดท้ายก็เหมือนทิศทางที่เราจะหันไป เมื่อก้าวข้ามเส้นแบ่งแห่งความตายไป มันจะพาเราไปสู่หนทางที่สว่างไสว หรือหนทางที่มืดมน ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสร้างสมไว้นั่นเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย และกรรมเป็นแดนเกิด นั่นหมายความว่า ไม่มีสิ่งใดจะติดตามเราไปได้หลังความตาย นอกจากบุญบาปที่เราได้ทำไว้ กรรมดีจะพาเราไปสู่สุคติ กรรมชั่วจะนำเราไปสู่ทุคติ และจิตสุดท้ายก็เป็นตัวเปิดประตูไปสู่ภพภูมิแห่งนั้น ในพระพุทธศาสนาได้อธิบายไว้อย่างลึกซึ้งว่า หลังจากความตาย จิตของเรามีเส้นทาง7ประการ 1. ไปสู่นิพพาน ด้วยพลังแห่งวิปัสสนาภาวนา 2. ไปเป็นพรหมด้วยพลังแห่งสมถภาวนา 3. ไปเป็นเทวดา ด้วยพลังของหิริโอตตัปปะ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป 4. กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยพลังของศีลห้า 5. ตกไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้วยพลังแห่งความหลง 6. เป็นเปรต ด้วยพลังของความโลภ และ 7 ตกสู่นรก ด้วยพลังของโทสะความโกรธ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอื่น ไม่ได้มีเทพเจ้าองค์ใดมาลิขิต แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง กับการกระทำที่เราสั่งสม และกับจิตสุดท้ายก่อนสิ้นลม ดังนั้นสิ่งสำคัญจึงไม่ใช่เพียงการถามว่าเราจะตายเมื่อไหร่ แต่ต้องถามต่อไปว่า เมื่อถึงเวลานั้น เราจะมีจิตเช่นไร หากจิตสุดท้ายของเรามีเมตตา สงบเย็น เต็มไปด้วยกุศล บุญก็จะนำพาไปสู่หนทางที่ดี แต่หากจิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ ความยึดติด ผลลัพธ์ก็จะต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความตายจึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นประตูสู่เส้นทางใหม่ และหนทางนั้นจะสว่างหรือมืด ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกดำเนินชีวิตเช่นไรในวันนี้ ใน Podcast ตอนนี้ เราจะมาพูดถึงจิตสุดท้าย เส้นทางหลังความตาย และความสงบที่แท้จริง ว่ามีความหมายอย่างไร ทำไมจึงสำคัญ และเราจะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมได้อย่างไร เพื่อให้ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นการเดินทางที่สงบเย็น และงดงามที่สุดในชีวิตมนุษย์ ความตายคือความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ แต่เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มักไม่อยากพูดถึง ไม่อยากนึกถึง เพราะเพียงเอ่ยคำว่าตาย ใจก็สถานหวาดหวั่น กลัวว่าจะเกิดกับตัวเองหรือคนที่รัก แต่ในความเป็นจริง ความตายไม่ใช่สิ่งไกลตัวเลย ตรงกันข้าม มันอยู่ใกล้กับเรามาก ทุกลมหายใจที่เข้าออกคือการก้าวเข้าใกล้ความตายทีละน้อย หากวันนี้เรามีลมหายใจอยู่ ก็เพียงชั่วคราว พรุ่งนี้อาจหมดสิ้นก็เป็นได้ ความตายจึงเป็นสิ่งที่ควรตระหนัก ไม่ใช่สิ่งที่ควรหลบเลี่ยง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความตายเป็นของธรรมดา สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุด เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ เมื่อแก่แล้วก็ต้องเจ็บ และสุดท้ายก็มรณา ไม่มีใครพ้นไปได้ แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพานไปตามครรลองของสังขาร ดังนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การถามว่าเราจะตายเมื่อไหร่ แต่คือการถามว่าเราจะเตรียมใจอย่างไรในวันที่ความตายมาถึง เมื่อถึงเวลานั้น ร่างกายที่เราเคยหวงแหนนัก ก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้อีกต่อไป สมบัติที่หามาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถตามไปได้ ชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งล้วนไม่อาจช่วยเราได้เลย สิ่งเดียวที่จะกำหนดเส้นทางหลังความตาย คือกรรมที่เราได้ทำไว้ และจิตสุดท้ายที่เรามีในวาระสุดท้ายของชีวิต ในพระพุทธศาสนาอธิบายอย่างลึกซึ้งว่า จิตสุดท้ายหรือที่เรียกว่าจุติจิต มีพลังอย่างยิ่ง เพราะมันคือจิตที่เปิดประตูไปสู่ภพภูมิใหม่ หากเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทาง จิตสุดท้ายก็เปรียบเสมือนทิศทางที่เราจะก้าวไปต่อ หากทิศนั้นเป็นทางสว่าง เราก็จะไปสู่หนทางที่ดี แต่หากเป็นทางมืด เราก็จะตกไปในหนทางที่น่าหวาดหวั่น และเส้นทางนั้นล้วนเป็นผลจากบุญกรรมที่เราทำไว้ทั้งสิ้น ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ จิตใจเรามักจะสวิงไปมา บางวันเบิกบาน บางวันเศร้าหมอง บางครั้งก็เต็มไปด้วยความเมตตา แต่บางครั้งก็ถูกโทสะครอบงำ แต่เมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตนั้นจะถูกบีบให้แสดงสภาพแท้จริงออกมา สิ่งที่สั่งสมมาทั้งชีวิตจะรวมพลังกันในวินาทีนั้น เหมือนน้ำที่ไหลรวมกันลงสู่ที่ต่ำ หรือแสงที่พุ่งตรงไปตามทิศที่เปิดไว้ จิตสุดท้ายจึงเป็นเหมือนผลรวมของชีวิตทั้งหมด และจะชี้ทางว่าเราจะไปสู่ที่ใด พระพุทธองค์ทรงจำแนกเส้นทางหลังความตายไว้7ประการ เส้นทางแรกคือการไปสู่นิพพาน สำหรับผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาจนสิ้นตัณหา ดับกิเลสได้ จิตสุดท้ายของท่านย่อมดับเย็น ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นี่คือความสงบสูงสุดที่พระศาสนาชี้ไว้ เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะมีพระอรหันต์นับไม่ถ้วนในครั้งพุทธกาลที่บรรลุและเข้าสู่นิพพาน เส้นทางที่สองคือการไปเกิดเป็นพรหม สำหรับผู้ที่บำเพ็ญสมาธิสูงส่ง มีสมถภาวนาแน่วแน่ จิตตั้งมั่นในฌาน จิตสุดท้ายย่อมพุ่งเข้าสู่พรหมโลก อันเป็นแดนแห่งความสุขสงบและละเอียดประณีต ผู้ที่ไปสู่พรหมโลกย่อมอยู่ในภพภูมิสูงกว่าเทวดา เส้นทางที่สามคือการไปเป็นเทวดา ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ด้วยหิริโอตตัปปะ ความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อความชั่ว บุญจากการทำทาน รักษาศีล เจริญเมตตา ย่อมส่งผลให้จิตสุดท้ายเบิกบานและพาไปเกิดในสวรรค์ เส้นทางที่สี่คือการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นภพภูมิที่สำคัญมาก เพราะเป็นแดนแห่งการสร้างบุญบารมี เป็นแดนแห่งการฝึกฝนและพัฒนาตน ผู้ที่รักษาศีลห้าอย่างสม่ำเสมอ มีความประพฤติที่ดี ย่อมมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เส้นทางที่ห้าคือการตกไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันเกิดจากความหลง ความไม่รู้ ความโง่เขลา จิตที่เต็มไปด้วยโมหะในวาระสุดท้ายย่อมพาไปสู่ความมืดมน เกิดเป็นสัตว์ที่ขาดปัญญา ต้องเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ของการดิ้นรนเพื่ออยู่รอด เส้นทางที่6คือการไปเป็นเปรต สำหรับผู้ที่มีความโลภมาก มักมาก ไม่รู้จักพอ จิตสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความอยาก ความหิวโหยไม่รู้สิ้น ย่อมดึงให้ไปเกิดเป็นเปรต ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวกระหายและความพร่องตลอดเวลา เส้นทางที่ 7 คือตกสู่นรก สำหรับผู้ที่จิตเต็มไปด้วยโทสะ ความโกรธแค้น เบียดเบียนผู้อื่น ทำบาปกรรมหนัก เช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำลายผู้อื่นด้วยโทสะอันแรงกล้า เมื่อจิตสุดท้ายถูกครอบงำด้วยไฟแห่งความโกรธ ก็ย่อมตกไปสู่นรกภูมิ ต้องเสวยทุกข์แสนสาหัส เส้นทางทั้ง7นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้าที่คอยกำหนดชะตา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำอ้อนวอนร้องขอจากใคร แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองล้วนๆ ขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไว้และจิตสุดท้ายที่เรามีในวาระสุดท้าย ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมจิตให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ความตายอาจมาถึงในวัยชรา อาจมาถึงในวัยกลางคน หรือแม้แต่ในวัยเยาว์ ไม่มีใครสามารถกำหนดได้เลย การเตรียมจิตไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในวันเดียว แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนทีละเล็กทีละน้อย เหมือนการเพาะต้นไม้ หากเรารดน้ำ ใส่ปุ๋ย ดูแลอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้นั้นย่อมเติบโตงดงามได้ แต่หากละเลย ปล่อยปละ ต้นไม้ก็ย่อมแห้งเหี่ยวตายในที่สุด จิตของเราก็เช่นกัน หากเราฝึกสติรักษาศีล เจริญภาวนา ทำบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ จิตของเราย่อมมีความสงบพร้อมเสมอ แม้ในวาระสุดท้าย แต่หากเราใช้ชีวิตด้วยความประมาท ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ ความหลงครอบงำ จิตก็ย่อมเศร้าหมอง เมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตสุดท้ายย่อมถูกแรงของอกุศลกรรมดึงลงไปในหนทางที่ไม่พึงปรารถนา พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าชีวิตนี้เหมือนการฝึกซ้อมและวาระสุดท้ายคือสนามจริง หากเราไม่ซ้อม ไม่เตรียมตัว เมื่อถึงเวลา เราจะตั้งรับไม่ทัน แต่หากเราฝึกซ้อมไว้เสมอ เมื่อถึงเวลาจริง จิตก็พร้อมจะรับมือและก้าวไปสู่ความสงบ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่า พระอนิรุทธระเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก เมื่อถึงคราวใกล้ปรินิพพาน ท่านไม่หวาดกลัวเลย เพราะจิตของท่านบริสุทธิ์และสงบมาตลอด ท่านเตรียมตัวมาทั้งชีวิต วันนั้นจึงเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความดับเย็น พระอริยเจ้าทั้งหลายล้วนยืนยันให้เราเห็นว่า หากเราฝึกจิตไว้ดีแล้ว ความตายก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นโอกาสที่จะเข้าสู่ความสงบที่แท้จริง การฝึกใจให้พร้อมนั้นทำได้ด้วยหลายวิธี เริ่มจากการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ใช่ทำเพราะกลัว แต่ทำเพราะอยากส่งต่อความดี การรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุ้มครองจิต ทำให้จิตผ่องใส ไม่เศร้าหมอง การเจริญภาวนา ทั้งสมถะและวิปัสสนา ก็เป็นการฝึกให้จิตสงบและเห็นความจริงตามสภาพ ไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง นอกจากนี้ การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ หรือที่เรียกว่ามรณสติ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เพื่อให้เราทุกข์ใจ แต่เพื่อให้เราไม่ประมาท ให้เห็นว่าชีวิตนี้สั้นนัก ไม่ควรเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ ไม่ควรจมอยู่กับความโกรธ ความเกลียด ความอยากที่ไม่รู้จักพอ แต่ควรใช้เวลาในการสร้างความดีและพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น ลองนึกดูว่า หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะทำอะไร เราจะยังโกรธกันอยู่ไหม เราจะยังหวงแหนทรัพย์สินเงินทองอยู่หรือไม่ หรือเราจะใช้เวลาที่เหลือทำความดี กอดคนที่เรารัก ขอโทษคนที่เคยผิดพลาด ให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเราและทำใจให้สงบ หากเราฝึกคิดเช่นนี้บ่อยๆ เราจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น และเมื่อถึงวันที่ความตายมาถึงจริงๆ จิตของเราก็จะสงบ พร้อมที่จะก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ด้วยความไม่หวั่นไหว จิตสุดท้ายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นประตูที่เปิดออกไปสู่เส้นทางหลังความตาย แต่ประตูนั้นจะเปิดไปสู่แดนสว่างหรือแดนมืด อยู่ที่การกระทำในชีวิตประจำวันของเรา อยู่ที่ว่าเราฝึกจิต ฝึกใจไว้อย่างไร ในยามใกล้สิ้นลมหายใจ หากเราไม่เคยฝึกสติ ไม่เคยฝึกจิตมาก่อน วาระสุดท้ายย่อมเป็นช่วงเวลาที่แสนยากลำบาก เพราะกายสังขารที่อ่อนแรงลงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทรมานจากโรคภัย ความทุกข์กายทำให้จิตฟุ้งซ่าน กระสับกระส่าย ยิ่งถ้าในใจเต็มไปด้วยความห่วงหาอะไร ไม่ว่าจะห่วงลูก ห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่ห่วงร่างกายของตัวเอง จิตก็ยิ่งหนักหน่วง จมอยู่กับความยึดติด และนั่นเองคือเหตุที่ทำให้จิตสุดท้ายไม่อาจสงบ ตรงกันข้าม ถ้าเป็นผู้ที่ฝึกฝนจิตใจด้วยการภาวนา ทำบุญรักษาศีลสั่งสมคุณความดีไว้มาก จิตย่อมคุ้นเคยกับความสงบ เมื่อถึงคราวเจ็บป่วยใกล้ตาย แม้กายจะทุกข์ แต่ใจก็ยังพอรักษาความสงบเย็นได้ จิตสุดท้ายจึงมีโอกาสเป็นกุศลสูง และกุศลนั้นเองจะนำพาไปสู่เส้นทางที่งดงาม เราอาจเปรียบได้กับแม่น้ำสายหนึ่ง ถ้าตลอดทางแม่น้ำเต็มไปด้วยความขุ่นมัว ขยะโสโครก เมื่อถึงปากน้ำ น้ำก็ย่อมขุ่นมัวเช่นนั้น แต่ถ้าแม่น้ำสายนี้ถูกดูแล ใสสะอาดตลอดทาง เมื่อน้ำไหลไปถึงทะเล ย่อมกลายเป็นน้ำใสไหลรวมสู่มหาสมุทร จิตของเราก็ไม่ต่างกัน ถ้าตลอดชีวิตเต็มไปด้วยอกุศลกรรม วาระสุดท้ายก็ย่อมเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง แต่ถ้าชีวิตเต็มไปด้วยบุญกุศล จิตสุดท้ายก็ย่อมสดใสพร้อมจะไปสู่ที่ดี ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าถึงบุคคลมากมายที่สะท้อนให้เห็นพลังของจิตสุดท้าย เช่นเรื่องขององคุลิมาน โจรที่เคยฆ่าคนมานับร้อย แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า หันกลับมาสร้างความดีและบรรลุธรรม จิตสุดท้ายของท่านกลับสงบและบริสุทธิ์ ถึงแม้จะมีกรรมหนักในอดีต แต่การเปลี่ยนแปลงในวาระสุดท้ายก็ทำให้เส้นทางชีวิตพลิกไปสู่ความหลุดพ้นได้ เรื่องนี้สอนเราว่า แม้จะเคยทำผิดพลาดมามาก แต่หากหันกลับใจในวันนี้ก็ยังไม่สาย เพราะสิ่งสำคัญอยู่ที่จิตสุดท้ายจริงๆ อีกตัวอย่างหนึ่งคือพระนางสามาวดี พระนางมีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธเจ้า แม้ต้องเผชิญความตายจากไฟเผาวัง พระนางก็ยังตั้งจิตเมตตา แผ่ความปรารถนาดีต่อทุกคน แม้แต่คนที่ทำร้ายพระนาง จิตสุดท้ายของพระนางจึงเต็มไปด้วยกุศลและความสงบ เรื่องนี้ยืนยันชัดว่า แม้ความตายจะมาในรูปแบบที่โหดร้ายเพียงใด แต่ถ้าใจเราฝึกไว้ดีแล้ว เราก็สามารถตายอย่างสงบได้ การเตรียมตัวตายอย่างสงบจึงไม่ใช่เรื่องของคนแก่หรือคนป่วยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคน เพราะไม่มีใครบอกได้เลยว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ มันอาจมาในยามที่เราคาดไม่ถึง และสิ่งที่จะติดตัวไปได้ก็คือกรรมและจิตสุดท้ายเท่านั้น ดังนั้นในทุกวัน ทุกลมหายใจ เราจึงควรใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ใช้ชีวิตด้วยการทำดี รักษาศีล มีสติรู้เท่าทันใจของตนเอง ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความโลภ ความหลงครอบงำ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเสมือนยาพิษที่สะสมอยู่ในใจ และเมื่อถึงวาระสุดท้าย มันก็จะระเบิดขึ้นมา ทำให้จิตเศร้าหมองและถูกดึงไปในทางที่มืด ตรงกันข้าม หากเราสั่งสมเมตตาหมั่นให้อภัย รู้จักปล่อยวางใจเราก็จะค่อยๆเบา เมื่อถึงคราวจิตสุดท้าย จิตนั้นก็ย่อมโปร่งโล่ง พร้อมที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือแม้แต่เข้าสู่นิพพาน หลายคนอาจสงสัยว่า จะทำอย่างไรให้จิตสุดท้ายเป็นจิตที่ดีคำตอบง่ายที่สุดคือ ให้ทำดีทุกวันราวกับว่านั่นคือวันสุดท้ายของชีวิต ลองถามใจตนเองว่า หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายเราจะยังด่าว่าคนอื่นอยู่หรือไม่ เรายังจะโกรธเคืองกันอยู่หรือไม่ เรายังจะหวงสมบัติที่ใช้ไม่หมดอยู่หรือไม่ หรือเราจะหันมาใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำสิ่งที่มีคุณค่า เช่นกราบไหว้พ่อแม่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือฝึกใจให้สงบ การถามตนเองเช่นนี้เสมอๆจะทำให้เราไม่ประมาท และพร้อมที่จะจากไปด้วยจิตใจที่ดี พระพุทธองค์ยังทรงสอนให้เจริญมรณสติคือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อทำให้เราหดหู่ แต่เพื่อทำให้เราไม่หลงระเริงในชีวิต ไม่ผัดผ่อนการทำความดี และไม่ยึดติดในสิ่งไร้สาระ เมื่อเรารู้ว่าความตายอาจมาถึงเมื่อใดก็ได้ เราก็จะหันมาใช้ชีวิตอย่างมีค่าและมีความหมายมากขึ้น พระพุทธองค์กล่าวว่า ยิ่งเราฝึกระลึกถึงความตายมากเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งสงบมากขึ้น เพราะเราจะเห็นความจริงว่า ไม่มีอะไรที่ควรยึดติดจริงๆ ทรัพย์สินเงินทอง ความสำเร็จ ความล้มเหลว ทุกอย่างล้วนชั่วคราว สิ่งที่สำคัญคือการทำให้ใจเราสงบ เมื่อตายไปแล้วก็ไม่ต้องแบกอะไรติดไปด้วย ในทางจิตวิทยา ความกลัวตายเป็นหนึ่งในความกลัวพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ แต่ในพระพุทธศาสนา เราไม่ได้ถูกสอนให้หนีความกลัวนั้น แต่ถูกสอนให้เข้าใจมัน และแปรเปลี่ยนความกลัวให้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เมื่อเข้าใจว่าตายแน่ ตายจริง เราก็จะเลือกทำในสิ่งที่ดี เลือกพูดในสิ่งที่ควรพูด และเลือกคิดในสิ่งที่ทำให้ใจสงบ ลองคิดดูว่า หากเราใช้ชีวิตด้วยการสร้างบุญกุศล รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตของเราย่อมคุ้นเคยกับความสงบ ไม่ตื่นตระหนก และบุญนั้นก็จะพาเราไปสู่เส้นทางที่ดี ตรงกันข้าม หากใช้ชีวิตด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น ทำชั่วโดยไม่เกรงกลัวบาป วันสุดท้ายก็ย่อมเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง และจิตนั้นจะถูกบาปกำลากลงไปสู่ภพที่มืดมน นี่แหละคือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ชัด ว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ไม่มีใครหลีกพ้นกฎแห่งเหตุและผลนี้ได้ และหัวใจของทั้งหมดก็คือจิตสุดท้าย เพราะฉะนั้น หากเรายังมีลมหายใจอยู่วันนี้ นั่นคือโอกาสที่จะฝึกฝนใจ นั่นคือโอกาสที่จะทำให้จิตของเราผ่องใส เพื่อเมื่อถึงวาระสุดท้าย เราจะไม่หวาดกลัว แต่จะเดินทางไปด้วยใจที่สงบ หากเราหมั่นสั่งสมความดี ก็จะเป็นการเตรียมตัวสำหรับจิตสุดท้ายอย่างแท้จริง และเมื่อถึงวันที่เราต้องก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความตาย เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่กังวล แต่จะก้าวไปด้วยความสงบเย็น ดุจผู้ที่เตรียมเสบียงบุญพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางไกล ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตนี้ให้เต็มไปด้วยบุญกุศล เต็มไปด้วยความเมตตา เต็มไปด้วยการให้อภัยและความเข้าใจ เพื่อเมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตสุดท้ายของเราจะเป็นจิตที่ผ่องใส เบิกบาน พร้อมที่จะนำพาเราไปสู่เส้นทางแห่งความสงบที่แท้จริง เพราะความสงบสูงสุดไม่ใช่อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง และหากใจเราสงบได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอถึงวันตาย เราก็จะได้สัมผัสกับความสงบอันแท้จริง ขออนุโมทนาธรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ